เข้าสู่เรื่องสุดท้ายนะฮะ แล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่ ใครหลายต่อหลายคนรอให้ผมพูดถึงนะครับ นั่นคือเรื่องของ Zack Snyder Justice League นะฮะ จริงๆผมทำรีวิวแยกไปแล้วล่ะ แต่ด้วยความที่ว่าพอตัดต่อแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่ เพราะเราเขียนสคริปต์อะไรมากมายแต่กองรู้สึกว่า มันเหมือนไม่ค่อยเป็นสไตล์ของเราอะ่ะ ก็เลยขออนุญาตตัดสินใจที่จะมาทำในนี้เพื่อจะได้เหมือนคุยกันจริง ๆ ว่าความรู้สึกของเราเป็นยังไง อันนี้ผมไม่เล่าดราม่านะ เพราะว่าน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะก็คือหนังเรื่องนี้ความยาว 4 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งจริงๆมันมีเวอร์ชั่นก่อนก็คือเวอร์ชันของจอร์จวีดอนซึ่งผมคิดว่าใครหลายๆคนที่ดูช่องผม หรือใครที่เป็นแฟน DC เนี่ยหรือแฟน Marvel ก็ตามหรือแฟนอะไรก็ตาม จะรู้สึกว่า หนังเรื่องนั้นมันแย่มาก แต่สำหรับผมนะ ผมมองตรงๆนะ ผมว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้น คือผมอะยังหาความสนุกหาความ enjoy ในหนังเวอร์ชั่นของจอร์จวีดอนได้อยู่ โอเค มันมี CG ที่กาก แต่ผมก็ยอมรับว่าหนัง Marvel CG กากๆเนี่ยผมก็เคยชอบมาแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันดูแย่ แต่ว่ามันก็เราก็ยัง happy กับหนังได้ยัง enjoyable กับหนังได้ ถามว่ามาในเวอร์ชันแซกยาว 4 ชั่วโมงเนี่ย มันเพิ่มความชอบความดีให้กับหนังไหม ก็ต้องยอมรับว่ามันเพิ่มนะ หลายต่อหลายอย่างที่เขาเพิ่มเข้ามามันช่วยให้หนัง เขาเรียกว่ามันมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น สิ่งหนึ่งที่เพิ่มมาแล้วยอมรับเลยว่าดีมากๆเลยคือ part ของไซบอร์กเรื่องของไซบอร์กอดีตของไซบอร์กความสัมพันธ์ของไซบอร์กกับพ่อ ซึ่ง Zack Snyder เคยสัมภาษณ์ว่าเฮ้ยมันคือหัวใจของหนัง แล้วผมก็ต้องยอมรับว่าเออ มันคือส่วนหนึ่งของหัวใจของหนังเรื่องนี้เลย เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ มันเป็น emotional connection กับคนดูเลย คือส่วนเดียวเลย เพราะหนังที่เหลือมันไม่มี emotional connection มันเป็นหนังต่อสู้เลย แต่ part ไซบอร์กกับพ่อคือ emotional connection ตรงนั้น ซึ่งพอมันใส่กลับเข้ามา เฮ้ย แล้วเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย หนังมันมีหัวใจ มันไม่ได้แบบว่า แบบจืดชืด หรือแบบเน้นสู้อย่างเดียวแบบที่เวอร์ชันจอร์จโอเค ตรงนี้เรายอมรับ ในขณะเดียวกันมันก็มีบางฉากที่ผมรู้สึกว่า นี่มันคือน้ำนะ อย่างเช่นฉากที่ The Flash ไปช่วยแฟน หรือคนผู้หญิงที่เขาเจอครั้งแรก ผมก็รู้สึกว่า เออพี่ครับ มันไม่มีความจำเป็นที่พี่ต้องใส่ฉากนี้ไปนะครับ เพราะว่าในฉากต่อไปหรือฉากเจอบรูซเวย์หรือฉากอะไร มันก็มีฉากที่เขาวิ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะใส่ฉากนี้มาเพื่อเท่าไหร่ ผมรู้สึกว่านี่คือน้ำถามว่ามันเท่ไหมถามก็ว่าเท่ไหม มันเท่ แต่ถามว่ามันมีความจำเป็นที่ต้องใส่มาไหม ไม่มีเลย มันทำให้หนังย้วยด้วยซ้ำมันเป็นฉากที่เรารู้สึกว่า แล้วฉากกลับมาเจอบรูซเวย์นเขวี้ยงขวานไม่ได้ใส่ ก็ได้โชว์ความเร็วเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ผมเข้าใจเลยนะว่าทำไม ในเวอร์ชั่นที่ฉายลงมาถึงต้องโดนตัดออก เพราะว่ามันเท่ มันเจ๋ง โหมันดูดีมากเลย แต่ว่ามันไม่ได้ tell story ใดๆทั้งสิ้นเลย มันแบบ มันเป็นฉากเอาเท่อย่างเดียว อีกฉากหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าใส่เข้ามาแล้วมันทำให้หนังแย่กว่าเดิม เลยก็คือพวกฉากที่ เติมเข้ามา แล้วทำให้บางอย่างมันเปลี่ยน เช่น Martian Manhunter ปลอมตัวเป็นแม่ซูเปอร์แมนไปคุยกับลูอิสเลน ผมถามว่าทำไปทำไม ผมยังรู้สึกว่ามันตลก คือตอนที่มันเดินออกมา เดินเป็นแม่แล้วก็ปลอมเป็นนายพล general นั่นอีกทีหนึ่งผมรู้สึกแบบ คือมึงทำทำไม คือมึงไหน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 มึงก็จะปลอมตัวเป็นแม่ มึงก็แปลงไปเป็นแม่ให้ตลอดดิ มึงจะมาเธอหนังหน้ากล้องแล้วก็มาพูดคนเดียวแล้วก็แปลงร่างกลับเป็นนายพลสำหรับผมมันเป็นซีนที่แบบตลกอ่ะ เป็นซีนตลกมากแล้วก็เป็นซีนที่ทำลายหัวใจของตัวละครแม่ซูเปอร์แมนในเรื่องนี้ไปเลย ผมรู้สึกว่าโอ้โห ไม่ควรอ่ะ ไม่ควรมากๆหรือตอนท้ายมาเจอซูเปอร์แมนผมรู้สึกว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นมากๆ ผมรู้สึกว่าบางอย่างใส่เข้ามาแล้วมันแย่ ฉากแอคชั่นที่เติมเข้ามาผมรู้สึกว่าทำได้ดีนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นฉากแอคชั่นย้อนเวลาของ The Flash ซึ่ง อันนี้ก็ต้องเป็นความผิดของเอง คือผมมาโดน spoil มาก่อนแล้วว่าจะมีวิ่งย้อนเวลา ผมรู้สึกว่าถ้าเราไม่รู้มาก่อนฉากนี้อาจจะเป็นฉากที่แบบว้าวซ่ามากๆเลยสำหรับผมนะ แต่ว่าพอรู้มาก่อนก็ยังรู้สึกว่าโอเค มันดูดี มันอาจจะต้องมีการอธิบายเล็กๆน้อยๆมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่มันเล่าแบบนี้ก็โอเค ฉากที่เคยเราชอบอยู่แล้ว เราก็ยังโอเคอยู่ฉากสู้กับซูเปอร์แมนฉากขับรถตอนอยู่ในเมือง ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดูสนุกดูบันเทิง แต่มันก็สนุกตั้งแต่เวอร์ชันจอร์จแล้ว อะไรที่จอร์จเคยทำมุกตลกแบบ แฟลชทับวันเดอร์วูแมนส่องตูดวันเดอร์วูแมนหรือพวกเนี้ยหายไปเฮ้ย อันนี้ดี อันนี้ชอบรู้สึกว่ามุกตลกซัวๆแบบนั้นหายไปดี แล้วที่สำคัญคือมันหายไปแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่รู้สึกว่าหนังมันแหว่งอะเรารู้สึกว่าเออหายไปแล้วมันก็ยังมีความสามารถเล่นได้ smooth ของมันไป ก็แสดงเห็นว่าบางทีมุกตลกซัวๆพวกนั้นอ่ะมันไม่จำเป็นต้องใส่มาในหนัง หนังก็ smooth ไปได้ ถ้าเรื่องราวมันเกิดขึ้นตลอดเวลานะ มันมีนู่นนั่นนี่ตลอดเวลา คนมันไม่ได้เรียกร้องหาความตลกหรอก มันเรียกร้องหา story แล้ว story มันมีไปได้เรื่อยๆให้เราดูได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้น มันก็ยังดูได้เพลินได้ดูได้สนุกไปเรื่อยๆกับเฮ้ยซูเปอร์ฮีโร่นู่นนั่นนี่นู่นนั่นนี่ อย่างที่บอกมันก็จะมีความย้วยบางอย่างตามภาษาอย่างสไนเดอร์อย่างฉากที่แบบยิงธนูอย่างเงี้ยถามว่ากูต้องรู้ไหมว่า มึงค่อยๆแบกธนูมาแป๊กแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาวางจับธนูยิง คือถามว่ากูต้องรู้ไหม ก็ไม่จำเป็นแต่ถามว่าเท่ไหมเท่นั่นคือผมรู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่แซ็กสไนเดอร์เป็นคือ บางครั้งหนังมันย้วยเพราะอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ากูรู้แหละมันไม่จำเป็นแต่กูอยากใส่ เพราะมันเท่ นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะนิยามหนังแซ็กสไนเดอร์นะ มันอาจจะไม่ใช่หนังที่ดี มันอาจจะไม่ใช่หนังที่บันเทิงที่สุดแต่ยอมรับอย่างหนึ่งว่าพี่ก็ทำหนังเท่ครับ แล้วก็พี่เขาก็วางหมากอะไรบางอย่างสร้างซีนอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออ มันน่าสนใจเช่นแบบตอนท้ายจะเป็นแบบ ความฝันเงี้ยแล้วก็แบบมีไนท์แมร์มีโจ๊กเกอร์คุยกันแล้วก็มีซูเปอร์แมนคือหรือแบบให้มีลูอิสเลนเหลือบไปมองที่ตรวจครรภ์อะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการ tease บางอย่างที่เรารู้สึกว่าเออทำให้แฟนๆผมก็เริ่มเข้าใจแฟนๆนะเอออยากดูต่อ อยากดูต่อเออมันจะมีอะไรต่ออีกวะเพราะว่าเอ้ยเขา tease ตรงโน้นตรงนี้ไว้แล้วผมเข้าใจคนที่ restore Snyderverse นะผมก็เข้าใจว่าเออมันก็คงเป็นสิ่งที่สนใจของเขาอะแต่สำหรับผมอะผมรู้สึกว่า Zack Snyder Justice League อะมันก็ดีกว่าเวอร์ชันจอร์จวีดอนขึ้นมาหน่อยนึงแต่ถามว่าโหมันสนุกมันยอดเยี่ยมมันโหประทับใจผมมากไหมสำหรับผมผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มากมายกว่าเดิมสักเท่าไหร่นักมันก็อยู่ในโซนที่ดีกว่า ดีกว่าเวอร์ชันจอร์จแน่ๆแต่ก็ไม่ได้แบบดีมากหรือแบบสามารถสร้างความประทับใจให้ผมในรูปแบบที่ผมรู้สึกว่าโหเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลยมันไม่ใช่ จริงๆก็ต้องยอมรับว่าด้วยยุคสมัยอ่ะมันก็มีส่วนผสมที่ เติมเข้ามาให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราเห็นนะวันนี้ของเวอร์ชันของ Zack Snyder ของจอร์จ มันไม่ใช่สิ่งที่ น่าตื่นเต้นอีกต่อไปแล้ว ในยุคสมัยของซูเปอร์ฮีโร่ทุกวันนี้นะถ้าอย่างที่บอกถ้า10 ปีก่อนเนี้ย มันอาจจะเป็นสิ่งที่โหเราว้าวซ่าเราไม่เคยคิดมาก่อนเราจะเป็นแบบนี้ได้แต่ว่าณวันนี้มันไม่ได้น่าตื่นเต้นขนาดนั้นอีกต่อไปแล้วมันเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่โอเค เรื่องนึงผมใช้คำว่าโอเคดูสนุกดูเพลินเรื่องนึงแต่ว่า มันไม่ได้พิเศษอะไรขนาดนั้นอีกต่อไปแล้วนะสำหรับผมไปดูเท่ดูบันเทิงดูสนุก นะครับแต่ถามว่าผมจะดูอีกไหม4 ชั่วโมงก็คงไม่ดูแล้วนะครับ อันนี้คือความคิดเห็นของผมนะคิดเห็นยังไงชอบไม่ชอบยังไงมาแลกเปลี่ยนกันได้รู้สึกว่ามันพิเศษยังไงก็บอกผมมาได้แล้วกันเผื่อผมเข้าใจผิดหรือว่าเฮ้ยผมดูหนังไม่ลึกมากพอยังไงก็บอกกันได้ทั้ง4เรื่องเลยนะที่ยกเข้ามานะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมนะถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง jingle bell กันได้หรือ มีหนังเรื่องไหนที่รู้สึกว่าพี่ไปดูเรื่องนี้พี่ไปดูเรื่องนั้นให้หน่อยอยากดูอยากฟังรีวิวก็คอมเมนต์มาได้ด้านล่างเช่นเดิมนะครับวันนี้ผมดีจะตีลังกาดูหนังไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย